มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนก๊อตอดีตแฟนรุ่นน้องของแพทณปภา ก๊อตเศร้านะคะ ยัง move on ไม่ได้ หลังข่าวแพทอาจจะมีรักใหม่ โสดได้ไม่นานนะคะ ก็มีประเด็นให้ได้สนใจและมองอีกแล้วค่ะสำหรับแพทณปภานะคะ หลังโดนคนมองว่าอาจกำลังซุ่มปลูกต้นรักครั้งใหม่ หลังสาวแพทนะคะลงภาพติดหนุ่มปริศนาค่ะ ก่อนเฉลยว่าหนุ่มคนนั้นก็คือนักร้องหนุ่มปออรรถนพค่ะ ก่อนที่คนจะพาไปแห่จิ้นพร้อมเชียร์กันเพียบนะคะ แถมก่อนหน้านี้สาวแพทยังออกมาพูดในรายการศึก 12 ราศีว่า ที่ตนต้องออกมาประกาศลดสถานะกับก๊อตอดีตหนุ่มรู้ใจเพราะว่ามีคนใหม่จริงๆ และหากว่ายังติดค้างกับคนเก่าอยู่นั้น เราจะเปิดตัวคนใหม่ไม่ได้ค่ะ แค่ตอนนั้นหลายคนก็ขำๆนะคะ เพราะว่าคนที่สาวแพทพามาเปิดตัวก็คือสแตนดี้พระเอกเกาหลีซงจุงกิค่ะ ก่อนที่ล่าสุดนะคะ 16 กันยายน 2564 ก๊อตเองก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ภาพวิวท้องฟ้า พร้อมกับแชร์เพลงไม่ยินดีที่มีเนื้อเพลงท่อนหนึ่งนะคะว่า หากเธอมาขอให้ฉันยินดีกับเธอคงไม่มีทาง เพราะวันนี้เธอไม่ต้องการฉันอีกแล้ว ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา มันทำให้ฉันต้องเหงา และทำให้ฉันต้องมี งานนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า หรือโพสต์ของก๊อตเองจะเกี่ยวกับข่าวล่าสุดของสาวแพทหรือไม่นะคะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นก๊อตหรือว่าแพทก็ตาม และขอให้รักครั้งนี้ของสาวแพทนั้นสมหวังมากกว่ารักครั้งก่อนที่ผ่านมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ